ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่โครงการสรรค์สารปันประสบการณ์การอ่าน ปีการศึกษา 2564 โดยงานห้องสมุดโรงเรียนดอยเต่าวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาแนะนำสมาชิกของโครงการกันดีกว่านะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับบรรณารักษ์น้อยยอดนักอ่านได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสิริวิมลชุ่มกาดนะคะ เป็นบรรณารักษ์น้อยยอดนักอ่านค่ะ
ครับผมและลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญทุกท่านได้พบกับบรรณารักษ์ห้องสมุดได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราภรณ์ขัดสาร เป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดโรงเรียนดอยเต่าวิทยาคมค่ะ
ครับและสวัสดีครับกับผมวันนี้นะครับนายสราวุธเพาะเจาะนะครับ รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยบรรณารักษ์ภาค International นั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะ งานห้องสมุดโรงเรียนดอยเต่าวิทยาคม ภูมิใจนำเสนอ กิจกรรมอ่านเรื่องสั้น Fun Happy วิธีการดำเนินกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนอ่านเรื่องสั้นจากนิตยสารหรือเว็บไซต์ออนไลน์ แล้วบันทึกการอ่านส่งครูบรรณารักษ์ทาง Google Classroom วันนี้เราจะมาแบ่งปันประสบการณ์การอ่านในรูปแบบ Google Meet ค่ะ ขอเชิญพบกับเด็กหญิงสิริวิมลชุ่มกาดบรรณารักษ์น้อยของโรงเรียนดอยเต่าวิทยาคมค่ะ เรื่องสั้นที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ ชื่อว่าฤดูดอกไม้บานจะผ่านมาของผู้แต่งปะการัง จากคอลัมน์ล้อมโลกด้วยรัก นิตยสารขวัญเรือน ฉบับเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2554 เล่มที่ 950 หน้า 141 ถึง 143 น้องแพรรี่คะ เรื่องนี้เป็นอย่างไรคะ เล่าให้ฟังได้ไหมเอ่ย
ได้เลยค่ะ ท้องฟ้ามีหลายสี ชีวิตมีหลายแบบ โลกนี้มีฤดูกาล ร้อน หนาว อบอุ่น หมุนเวียนเปลี่ยนผันชีวิตก็เช่นกัน หากเวลานี้คุณรู้สึกเหมือนแห้งผากอยู่กลางทะเลทราย จงเชื่อไว้เสมอว่าความร้อนร้ายนั้นจะผ่านไป สำหรับเรื่องย่อของเรื่องสั้นเรื่องนี้นะคะ ชายคนหนึ่งทนทำงานที่บริษัทอย่างไร้ความสุข ในขณะที่เพื่อนของเขาหลายคนทยอยเปลี่ยนงานใหม่ เขารู้สึกเหมือนคนทำงานมานานเต็มทนจนทนต่อไปไม่ไหวแล้ว บาทหลวงอาวุโสปลอบใจเขาว่า พระเจ้าต้องการฝึกความอดทนของเรา เหตุการณ์ร้ายๆในวันนี้จะนำไปสู่วันดีๆของวันพรุ่งนี้ ก็เรื่องนี้นะคะก็สะท้อนไปถึงซินดี้อดีตเพื่อนร่วมงานของเขาค่ะ เธอมีลูกที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง2คน เธอไม่มีสามีที่จะช่วยดูแลและหาเลี้ยงครอบครัว เธอยังลาหยุดอย่างสม่ำเสมอ จนในที่สุดก็ถูกให้ออกจากงาน ไม่นานนัก ซินดี้ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม น้องสาวของเธอได้กลับมาเพื่อช่วยดูแลลูกของเธอ และคนหลายคนเห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเธอค่ะ
ต่อไปนะคะน้องแพรรี่จะสรุปข้อคิดและการนำไปใช้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ข้อคิดจากเรื่องสั้นเรื่องนี้นะคะ เรื่องร้ายๆในวันนี้อาจจะเป็นเรื่องดีๆ เรื่องดีจริงๆ เมื่อถึงวันพรุ่งนี้ โลกนี้มีฤดูกาล ร้อน หนาว อบอุ่น หมุนเวียนเปลี่ยนไป ชีวิตก็เช่นกัน เรื่องร้ายๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนั้น บางทีก็ไม่ได้แย่เลยเสียทีเดียว อุปสรรคต่างๆ จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นค่ะ
ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับ
ดีมากเลยค่ะ
เกร็ดความรู้นะครับความรู้ที่สร้างสรรค์แล้วก็รวมถึงเรื่องย่อแล้วก็ข้อคิดและการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันจากบรรณารักษ์น้อยห้องสมุดของเราน้องแพรรี่นั่นเองนะครับสำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากเรื่องสั้นนะครับเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกับครูป๊อปไปเลยดีกว่านะครับ1นะครับ hang in there
Hang in there.
Hang in there.
หมายถึงทนต่อไปอีกสักนิดสู้ๆนะครับคำที่2นะครับ project
Project.
Project.
Very good นะครับหมายถึงโครงการหรือว่าโครงงานก็ได้นะครับอย่าลืมทบทวนนะครับวันนี้เราได้รับเกร็ดความรู้สาระความรู้ดีๆเลยนะครับจากโครงการ สรรสารนะครับสร้างความรู้แบ่งปันรักการอ่านของห้องสมุดโรงเรียนดอยเต่าวิทยาคมนะครับ
หยุดอยู่บ้านแต่ไม่หยุดเรียนรู้ อย่าลืมติดตามช่องห้องสมุดโรงเรียนดอยเต่าวิทยาคมด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะ วันนี้ครูวราภรณ์ขอขอบคุณครูสราวุธเพาะเจาะและเด็กหญิงสิริวิมลชุ่มกาดด้วยค่ะ อยากให้พวกเราบรรณารักษ์น้อยทำกิจกรรมรักการอ่านอะไร คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดอยเต่า วิทยาคม พวกเราชื่นชมร่วมสา